ถ้าค, e. คุณเป็นคนดื ced, <S 2> <S 2> ่มเหล้าตับก็คงต้องต่อสู้กับสารพิษต่างๆที่คุณดื่มยกแล้วยกเหล้าตับยกแล้วยกเบียตัยกแล้วโยบลตับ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  ข้าพันษานี้ก็เหมือนได้พักยกนานสามเดือนเพราตับเป็นอวัยวะในร่างกายที่สามารถฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ได้ด้วยตัวเองให้ดีขึ้นตับดีขึ้นตับดีขึ้นเชื่อเลยครับถ้าพักจริงข้าวพันษานี้พักตับพักยก